七宝真言，必胜！
สำหรับวงแหวนที่ผมใช้ผมจะขึ้นรูปไว้เลยนะครับ ดูตามรูปเลยนะครับ สวัสดีครับ พบกับผม เอ็น เกม วันนี้ผมจะพามาดูวิธีผ่านด่านหูเลียน่า ด่านสุดท้ายนะครับ ว่าผมทำยังไง
左手之之爆裂吧！
อันดับแรกเลยนะครับ ด่านนี้ให้มารอสูรตายเป็นตัวสุดท้ายนะครับ เพราะว่ามารอสูรมี skill ย้อนเวลาได้ ตอนนี้ผมก็จะ buff โล่ให้มารอสูร มารอสูร buff โล่แล้ว ตีม้าตีไม่ตายหรอก ชนมา ตีมาตีเพิ่มเลือด
为什么你不敢直视我？
มา มารอสูรย้อนเวลาแล้วครับนี่ครับ เนี่ยมารอสูรเปิดก่อน
化为灰烬吧！
บัฟไป บัฟความเร็วให้ทีม
扭转吧，
ฟึบ
七宝光华！
เพิ่มพลังโจมตี แล้วก็บัฟเดี่ยวให้จูจูชิง
春叶北归，
จูชิงบัฟไป
罩中碎裂吧！
แล้วก็โยน turn ให้โจจูชิง
七宝真言，必胜！
จูชิงยิง ตายไหม เรียบร้อย อย่าลืมกดไลค์กดติดตามผมนะครับ ไว้มีคลิปใหม่ ผมจะลงให้ดูอีกนะครับ ขอบคุณครับ